น้องเด็บตรงนี้บอกว่าหน่อยนะเด็บตรงนี้
คือขนมพี่เบนเราต้องขอพี่เบนขาโมนี่ขอกินด้วยได้ไหมคะ เวลามันเป็นขนมของคนอื่นไงลูกมันไม่ใช่ของเราไง เวลาเราอยากขอเราต้องขอพี่หนูโมนี่ขอกินด้วยได้ไหมคะ
ตอนที่เหลือดินได้ตอนที่เหลือดินเยอะไปนะแม่ดิมันหน้าตาดินได้มันหน้าตาดินด้วยมันตอนที่เหลือดินด้วยตอนที่เหลือดิน
อ่าได้
หน้าตาดินได้มันหน้าตาดินได้ตอนที่ดินเดิน
ได้พี่เบนให้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้
ถ้าขออนุญาตเราจะให้เลย เพราะว่าเราขออนุญาต
เออไป
เราจะได้คนละหนึ่งชิ้น
ไปเลยไปหยิบมาไปหยิบมา แล้วแม่สวยเหมือนอะไรคะ
สวยเหมือนอะไรนะโมเน่
มัน
โอ้โอ้สวยเหมือน
แม่สวยเหมือนอะไรคะ
มัมมี่มัมมี่มัมมี่
ช่วยช่วยช่วยใช้สติหน่อยดิดูหน้าตา pattern ขนาดนี้บอกเป็น
เอาใหม่ แม่สวยเหมือนอะไรคะ
แม่สวยเหมือนอะไรคะ
นางบ้า นางบ้า
นางฟ้าหรอก
นางฟ้าอันนี้อะไรอันนี้อันนี้
สวรรค์
อันนี้อะไร
เนียนใช่ไหม
น้องพี่เขาดูแอป
เอ อใจเดือนเลือตา
เอ้ยเขาถ่ายติดเราด้วยเหรอคนเนี้ย
เออใจ
เนี่ย
ใจ เออ
เนี่ย
ติดเธอไม่ได้ติดหนู
ติดพี่ไง
อ่ะต่อ
เออใจเดือน
มาเลย
ดังเดือนดังบ้าดูแล้วล่ะเออเออแม่บุ๊ก
โอ้
เออเขาเลี้ยงน้องอยู่ไหน
แล้วถ้าน้องร้องต้องทำไง น้องร้องหนูทำไง ไม่ถ้าน้องร้องหนูจะทำไง เอ๊ะเอ๊ะไง
โอ้ใจเดือนเออ
แล้วถ้าน้องหิวล่ะ
หนูต้องทำไง ให้น้องกินแกงอะไร เออ
กระซิบทำไม
เนื้อดีไหมจ้าพี่เน่อธิบายนะคะ เดี๋ยวพี่เน่เขาจะโชว์นะ
มาโชว์พร้อมกันสองพี่พี่
เออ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 
ใช้ได้นานอยู่นะ ถ้าซื้อไปสามซองเนี่ย ตุนได้ตุนราคาเนี้ย
สีก็ดีประมาณนี้อะใช่ใช่ อืมอืมโชว์สินค้าหน่อยโชว์สินค้าหน่อยเขาหน้าตาไง
โอ้โห
อ่า ประมาณนั้นค่ะ ดีทำดีแล้วอย่าค่ะ อยากจะกัดดาวรุ่งเด็กนะคะ เด็กเขาพัฒนาการ อืมเลิศค่ะ แม่ก็ไม่เคยสอนอะไรหรอกนะโพส
เหลือโมเน่แล้วอย่างนี้ ดูดู
โพส
ยิ้มด้วย อย่างนี้ด้วย
แนะนำดัง
แนะนำ
ใช้ดีปะ
ใจดี
ขี่เดอร์
อาเดอแบเดออาเดอ
ปิ๊งปิ๊ง
หนึ่งเดอแบเดออาเดอ
ปิ๊งปิ๊ง
ๆซื้อเถอะ
ซื้อเถอะ
ดูเดอ
หนูเหนื่อย
หนูเหนื่อยแล้ว
หนูไหนอ่ะ
ซื้อเถอะ
ดูเดอ
ปิ๊งปิ๊งทำตาอ่อนๆทำหน้าอ่อนๆพี่เขาด้วย
แม่จะได้หยุด
หนูซื้อหน่อยได้มุ้ยอ่ะ
ดูดูหนอนได้มุ้ย
ตอนนี้หนูได้สาวบ้านแล้ว บอกเขา
ตอนนี้หนูได้เสาบ้านแล้ว
ตอนนี้หนูบ้านเททอนบ้านดา
เออ
เอาเข้าปากได้ไหมคะ เอาสิฝ่ามืออรหันต์จะบิน
ลองสิ
ลองได้ลองได้ ยกละยกละ เอาลองลองลอง
ทำไมยังเต็มอยู่อ่ะ
ลองของใช่ไหม หนึ่ง
แม่ดุไหม
เต็มอีกแล้ว
ใครทำก่อน ใครเริ่มก่อน
นะ
น้องใช่ไหม แล้วหนู
ไม่เอามันไม่ก่อนไม่เอาไม่ไม่ไม่
อ่ะ ทำอีกไหม
ไม่จำไม่ไม่ได้
เอาเข้าปากได้ไหม เพราะอะไร
ดินไม่ได้ดีแต่อามา
เออ
วันนี้ cushion เปิดโปรให้แล้วนะคะพี่พี่
หนูว่าจะหนึ่งได้แบบดออาเดอ
เออ
นะแบบดออาเดอไม่มี
เอาสิบเดอร์ได้ไหม
เอ อเบี้ยง
สิบเดอร์ได้ไหม
มีไม่เอา
เอากี่เดอร์นะ
เออ
มันน่ากินหนู ไอ้มันน่ากินหนู มันน่ากินหนู มันน่ากินหนู มันน่าจะรู้วัน
เออ อ๋อ
มันน่าจะรู้ วัน
พูดไม่ได้แก้มบุ๋ม
ดังหมูนุ่ง
พี่แก้มบุ๋ม
นี่ได้หมู
พี่แก้มบุ๋มไม่ดื้อ
พี่จำหมูนุ่ง